มหาเถรสมาคมมีมติเห็นชอบให้ตั้งเขตบางบอนเป็นเขตการปกครองคณะสงฆ์ ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดแพร่จัดพิธีทอดกฐินบรมจักรพรรดิประจำปีพุทธศักราช 2556 ภายในงานมีสาธุชนร่วมงานบุญเป็นจำนวนมาก ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศ วัดพระธรรมกายดีซีประเทศสหรัฐอเมริกาจัดโครงการอบรมธรรมทายาทรุ่นอนุโมทนาบุญกฐินประจำปีพุทธศักราช 2556 และที่วัดพระธรรมกายออเรกอนประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้จัดงานบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2556 ติดตามได้ในข่าว DMC News
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ DMC News ประจำวันพุธที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 ค่ะ
ทักทายคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุ AM 1521 กิโลเฮิรตซ์และ FM 102.25 เมกะเฮิรตซ์วันนี้อยู่กับคุณภัทรพรศิลปาจารย์และดิฉันสุชัชยาเจรากรณิตค่ะ
ค่ะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ มหาเถรสมาคมมีมติเห็นชอบแต่งตั้งให้เขตบางบอนเป็นเขตปกครองคณะสงฆ์
มุ่งมั่นในการทำงานก็สามารถที่จะทำทุกอย่างนะครับเพื่อดีได้
นายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกล่าวว่าที่ประชุมมหาเถรสมาคมได้มีมติเห็นชอบแต่งตั้งเขตบางบอนเป็นเขตการปกครองคณะสงฆ์อนุโลมตามจำนวนและเขตบริหารราชการแห่งราชอาณาจักรตามความในข้อ
คนที่นับถือศาสนาพุทธก็
5 แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 14 พุทธศักราช 2535 ว่าด้วยจำนวนและเขตปกครองคณะสงฆ์ส่วนภูมิภาคแต่เนื่องด้วยเขตบางบอนมีวัดในเขตปกครองจำนวน 3 วัด คือวัดบางบอน วัดนินสุขาราม และวัดโพพุตาน ซึ่งต้องขอรวมวัดในเขตบางขุนเทียน 2 วัด คือวัดพรหมรังสี และวัดแทนวันดีสุขาราม ซึ่งมีพื้นที่ติดต่อกันเข้าร่วมด้วย เพื่อมีจำนวนวัดในเขตปกครอง พอที่จะยกขึ้นเป็นเขตปกครองคณะสงฆ์ตามที่พระพรหมดิลกกรรมการมหาเถรสมาคม และเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เสนอผ่านทางสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เจ้าคณะใหญ่หนกลาง เนื่องจากเห็นว่ากระทรวงมหาดไทยได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาตั้งเขตบางบอนเป็นเขตปกครองฝ่ายราชอาณาจักรเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมา
สมเด็จพระวรรณรัตน์ได้มอบทุนช่วยเหลือพระภิกษุอาพาธในจังหวัดตราด เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระวรรณรัตน์กรรมการมหาเถรสมาคมเป็นประธานมอบทุนช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธและผู้ป่วยผู้ที่ต้องให้ความอนุเคราะห์ที่เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลตราดรวมทั้งสิ้น 32 ทุน เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ณ ห้องประชุมราชพฤกษ์โรงพยาบาลตราด ด้านนายแพทย์พิเชียร วุฒิสถิระพินโย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราด กล่าวว่า การจัดพิธีมอบทุนให้กับพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธและผู้ป่วยผู้ยากไร้ในครั้งนี้ สมเด็จพระวรรณรัตน์ได้ให้ความเมตตามอบทุนช่วยเหลือทุนละ 5,000 บาท ให้กับผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลตราดอย่างต่อเนื่อง โดยสมเด็จพระวรรณรัตน์ได้เห็นถึงความสำคัญในการดูแลผู้ป่วยผู้ยากไร้ให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น โดยได้เป็นผู้นำในการสร้างบุญ ด้วยการรวบรวมปัจจัยจากผู้มีจิตศรัทธา จัดตั้งเป็นกองทุนช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธและผู้ป่วยที่ยากไร้ โรงพยาบาลตราดจนกระทั่งได้มีการจัดตั้งเป็นมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก นอกจากการมอบทุนในครั้งนี้แล้ว ก่อนหน้านี้ได้มีการสร้างตึกผู้ป่วย 60 เตียง ที่เป็นส่วนต่ออาคารสกลสังฆปรินายกที่ 15 รวมทั้งจัดหาเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ล้วนได้มาจากการบริจาคของผู้มีจิตศรัทธา นอกจากนี้ยังจัดให้มีการจัดพิธีเปิดป้ายอาคารสมเด็จพระวรรณรัตน์ ซึ่งเป็นอาคารแพทย์แผนไทยและแผนทางเลือก ซึ่งสมเด็จพระวรรณรัตน์และประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันจัดสร้างขึ้นพร้อมครุภัณฑ์
ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดแพร่ได้จัดพิธีทอดกฐินบรมจักรพรรดิประจำปีพุทธศักราช 2556 ภายในงานมีสาธุชนมาร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ โดยภายในงานมีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดแพร่และใกล้เคียงได้พร้อมใจกันเดินทางมาร่วมงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคีในปีนี้เป็นจำนวนมาก โดยในภาคเช้าเป็นพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ซึ่งก่อนที่สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรพระอาจารย์ก็ได้นำทุกท่านบูชาพระรัตนตรัยนั่งสมาธิและอาราธนาศีลห้าและได้รับเกียรติจากกัลยาณมิตรนิวัฒน์วิวัฒน์สารติเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนำกล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะซึ่งแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริงก่อนที่ทุกคนจะได้พร้อมใจกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติกันทุกคน ส่วนภาคสายพระอาจารย์กิติ กิติพันธุ เป็นประธานสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรม กลั่นกาย วาจา ใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ ก่อนที่ทุกท่านจะได้กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ สำหรับภาคบ่ายเป็นพิธีทอดกฐินบรมจักรพรรดิศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดแพร่ โดยคณะประธานกฐิน พร้อมด้วยสาธุชนที่มาร่วมงานบุญ ได้ตั้งริ้วขบวนกฐิน อัญเชิญผ้าไตรกฐิน เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี และในโอกาสนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์กิติ กิติพันโทเป็นประธานสงฆ์ ส่วนประธานกฐินปีนี้คือกัลยาณมิตรนิวัฒน์วิวัฒน์สารติ ได้น้อมนำผ้ากฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ จากนั้นคณะเจ้าภาพรวมทั้งสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่คณะสงฆ์ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้มอบของที่ระลึกแก่ประธานกฐิน คณะเจ้าภาพและสาธุชนที่มาร่วมบุญกฐิน พร้อมทั้งได้กล่าวให้โอวาทและอนุโมทนาบุญกับสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้
ต้นกฐินด้วยนะคะ
และในโอกาสนี้ท่านประธานกฐินก็ได้กล่าวเปิดใจถึงความประทับใจที่ได้มาเป็นประธานกฐินในปีนี้ พร้อมทั้งเชิญชวนให้ทุกท่านได้มาร่วมกันสั่งสมบุญอย่างตลอดต่อเนื่อง
ดีใจมากค่ะที่จังหวัดเรามีนักเรียนนะคะที่ได้มาในวัน
เพราะบุญเป็นเบื้องหลังของความสำเร็จ
วันนี้มาทอดกฐิน
นี้นะคะ ถึงบ้านก็เอาบุญไปฝากคุณพ่อคุณแม่
ที่ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดแพร่ ก็มีความรู้สึกปิติยินดีมากที่ได้
นะคะ
มาทอดกฐินในวันนี้ เพราะเราจะได้ร่วมกับ การ สืบอายุพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นประเพณีของเราเนี่ยทุกๆประเพณีดั้งเดิมของเรา ก็รู้สึกปิติยินดี แล้วก็อากาศวันนี้ก็เป็นใจโอ้ร่มเย็นสบาย ฮะ แล้วก็เราได้ระลึกถึงบุญที่ว่าได้ทำมาแล้วเนี่ยที่ได้สร้างมาทุกปีทุกปีเนี่ย พอแล้วได้ใช้ประโยชน์เนี่ยโอ้ก็ได้ระลึกถึงบุญทุกครั้งที่มีผู้มาใช้ระลึกถึงบุญปิติยินดีในบุญทุกครั้งเลยครับ แล้วก็ขอเชิญชวน กัลยาณมิตรทุกท่านนะฮะถ้าว่างก็มาที่ศูนย์อบรมเยาวชนของได้ฮะยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ทางธุดงคสถานนครธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง เมื่อเร็วๆนี้ณธุดงคสถานนครธรรมอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราช คณะกัลยาณมิตรจำนวนมากได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคีสร้างหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูงภายในงานสาธุชนผู้มีบุญได้ร่วมการสวดมนต์และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสเพื่อรองรับบุญใหญ่โดยพระมหาธัญสันกิติสาโรประธานสงฆ์นำปฏิบัติธรรม จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและพิธีถวายคิลานะเภสัชและถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ส่วนภาคบ่ายเริ่มด้วยรายการพิเศษสัมภาษณ์ผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรที่ได้ทุ่มเทการทำหน้าที่กัลยาณมิตรอย่างเต็มที่เต็มกำลัง จากนั้นเป็นพิธีทอดกฐินสามัคคีสร้างหอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง โดยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีนำโดยกัลยาณมิตรประกอบมานะจิต ประธานกรรมการบริษัทมานะศิลา 2537 จำกัด ประธานกฐินได้นำกล่าวถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้ากฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ก่อนที่สาธุชนจะได้ร่วมกันถวายผ้ากฐินแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ค่ะท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทพร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ
เด็กดีวีสตาร์โรงเรียนปราจีนกัลยาณีได้จัดพิธีทอดกฐินสำริดณวัดดงคุยอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี เมื่อวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเด็กดีวีสตาร์โรงเรียนปราจีนกัลยาณีได้จัดพิธีทอดกฐินสำริดณวัดดงคุยตำบลโนนห้อมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมทอดกฐินสำริดครั้งแรกของโรงเรียนปราจีนกัลยาณี นำโดยคุณครูสุจิตราวันธนะครูผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกเด็กดีวีสตาร์ซึ่งก่อนวันจัดเตรียมงานสถานการณ์น้ำท่วมในเขตอำเภอเมืองยังคงประสบภัยน้ำท่วมแต่เด็กดีวีสตาร์ก็ได้ร่วมใจกันพายเรือแจ้งข่าวบุญใหญ่และได้ชักชวนเพื่อนๆในโรงเรียนจำนวนกว่า 100 คนไปพัฒนาวัดทำความสะอาดรอบๆโบสถ์รวมทั้งจัดเตรียมสถานที่และซักซ้อมพิธีกรรมโดยคืนก่อนวันทอดกฐินได้จัดพิธีจุดประทีปโคมไฟเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาซึ่งมีชาวบ้านมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ส่วนวันทอดกฐินสำริดได้มีญาติโยมสาธุชนมาร่วมถวายปัจจัยเป็นจำนวนมากซึ่งเด็กดีวีสตาร์ช่วยกันจัดงานจนสำเร็จและในโอกาสนี้พระอธิการทฤษฎีกตปัญโยเจ้าอาวาสวัดดงคุยได้กล่าวว่าปีนี้เป็นปีแรกที่มีเด็กนักเรียนเด็กดีวีสตาร์มาร่วมจัดเตรียมงานและบอกบุญรวมทั้งดำเนินพิธีการทั้งหมด ซึ่งเป็นที่น่าปลื้มใจมากๆอยากเห็นภาพเยาวชนรักในพระพุทธศาสนาอย่างนี้ทั่วประเทศและโครงการนี้อยากให้มีต่อๆไปปีหน้าก็อยากให้มาจัดกิจกรรมนี้อีก พร้อมกันนี้เด็กดีวีสตาร์ได้ฝากเชิญชวนเพื่อนๆโรงเรียนอื่นๆทั่วประเทศให้มาร่วมทำกิจกรรมนี้เพื่อต่ออายุและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนตลอดไป
พระภิกษุวัดพระธรรมกายและศูนย์สาขาทั่วประเทศค่ะ เข้าร่วมทบทวนบทเรียนก่อนเข้าร่วมสอบนักธรรมระดับชั้นโทและเอกประจำปีพุทธศักราช 2556 ค่ะ วันนี้ณห้องสัมมนา SPD 2 สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี โรงเรียนพระปริยัติธรรม สำนักการศึกษาวัดพระธรรมกาย ได้ทำการเปิดติวสอบนักธรรมชั้นโทและเอกประจำปีพุทธศักราช 2556 ให้กับพระภิกษุพรรษา 2 และพรรษา 3 จำนวน 200 กว่ารูป จากศูนย์สาขาทั่วประเทศ โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาขจรศักดิ์สติปัญโย เป็นพระวิทยากรบรรยายพิเศษถวายความรู้ให้กับพระภิกษุในระดับชั้นนักธรรมโท และได้รับความเมตตาจากพระมหาอนิรุทธ รุจนชัยโย บรรยายพิเศษถวายความรู้ให้กับพระภิกษุในระดับชั้นนักธรรมเอก ซึ่งการติวในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้พระภิกษุได้มีการทบทวนทำความเข้าใจและจดจำในหลักวิชาที่ต้องใช้สอบ ได้ฝึกทักษะในการทำแบบฝึกหัดตามแนวข้อสอบธรรมสนามหลวง ซึ่งทำให้พระภิกษุสอบผ่านยกชั้นเรียนได้ สำหรับบรรยากาศในการติวครั้งนี้ พระภิกษุได้รับการทบทวนและฝึกทักษะต่างๆ อย่างมีส่วนร่วม ทำแบบฝึกหัดเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องมากขึ้น เพื่อทำให้เกิดการเรียนรู้ง่ายต่อการจดจำ ซึ่งทางโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกายได้จัดให้มีกิจกรรมดังกล่าวทุกปี โดยพระภิกษุที่ได้เข้าร่วมติวความรู้ในครั้งนี้จะทำการสอบณสนามสอบวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 พฤศจิกายน 2556 ซึ่งจะทำการสอบทั้งหมด 4 รายวิชาประกอบด้วย 1. วิชากระทู้ธรรม 2. วิชาธรรมวิภาค 3. วิชาพุทธานุพุทธะ และ 4. วิชาวินัย
เราไปร่วมรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรจากศูนย์สาขาต่างประเทศกันบ้างนะคะ ซึ่งแต่ละศูนย์สาขาก็ได้มีการจัดกิจกรรมงานบุญกันอย่างตลอดต่อเนื่องค่ะ ในวันนี้ World News จะพาทุกท่านไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรจากศูนย์สาขาในโซนอเมริกา ได้แก่วัดพระธรรมกาย DC และวัดพระธรรมกายออริกอน ติดตามได้ใน World News ค่ะ
วัดพระธรรมกายดีซีประเทศสหรัฐอเมริกาจัดโครงการอบรมธรรมทายาทรุ่นอนุโมทนาบุญกฐินประจำปีพุทธศักราช 2556 ภายในงานคณะผู้ปกครองรวมทั้งสาธุชนผู้มีบุญได้ร่วมกันตัดปอยผมให้แก่ธรรมทายาทก่อนที่คณะสงฆ์จะได้เมตตาปลงผมให้แก่ธรรมทายาทและประกอบพิธีฝากตัวเป็นศิษย์ต่อพระอาจารย์และเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้มีพิธีบรรพชาและอุปสมบทแก่นาคธรรมทายาทรุ่นอนุโมทนาบุญกฐินเริ่มด้วยพิธีเวียนประทักษิณ พิธีวันทาสีมา และพิธีวันทาพระประธาน จากนั้นเป็นพิธีขอขมาต่อผู้ปกครองของนาคธรรมทายาท ผู้ปกครองได้มอบผ้าไตรแก่นาคธรรมทายาท ท่ามกลางน้ำตาแห่งความปลื้มปิติของผู้ปกครองและสาธุชนที่มาร่วมงาน จากนั้นเป็นพิธีบรรพชา โดยมีพระมหาประดิษฐ์ญาณกิตติ เจ้าอาวาสวัดวชิรธรรมปทีปมลรัฐนิวยอร์ก ได้เมตตามาเป็นพระอุปัชฌาย์ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายบาตรและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีประธานนำกล่าวคำถวาย คือกัลยาณมิตรศาสนวดีอาดัม และกัลยาณมิตรไทยชนกนาคสมบูรณ์ ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาประดิษฐ์ญาณกิตติ เป็นพระอุปัชฌาย์พระประหลัดชาติชายชาคโร และพระมหาทศพรกิติวโร เป็นพระคู่สวด จากนั้นคณะผู้ปกครองรวมทั้งสาธุชนก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม เพื่ออนุโมทนาบุญกับพระใหม่ สร้างความปิติแก่ผู้ปกครองและสาธุชนผู้ร่วมอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่ง โดยหลังจากนี้พระธรรมทายาทจะได้รับการอบรม ปฏิบัติธรรมและเดินธุดงค์เป็นเนื้อนาบุญในวันทอดกฐินสามัคคีของวัดพระธรรมกายดีซีซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ ด้านวัดพระธรรมกายออเรกอนประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้จัดงานบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2556 ภายในงานพระอาจารย์นำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่กัลยาณมิตรสาราสินศรีสุขพานทองกัลยาณมิตรเดนิสนิลสัน ตัวแทนเจ้าภาพจะได้กล่าวต้อนรับคณะสาธุชนที่มาร่วมงาน ส่วนกัลยาณมิตรแสงเพชรและกัลยาณมิตรดวงใจมณีราช ประธานกฐินได้กล่าวเปิดงาน จากนั้นเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรพยาวทองประภัยพักเป็นผู้นำกล่าวคำถวาย ส่วนสาธุชนได้ร่วมกันตักบาตรและประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ภาคบ่ายคณะเจ้าภาพและสาธุชนได้ตั้งริ้วขบวนเพื่ออัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดยมีท่านประธานกฐินประจำปี 2556 คือกัลยาณมิตรแสงเพชรและกัลยาณมิตรดวงใจมณีราช ได้นำกล่าวถวายผ้ากฐินและได้น้อมนำผ้ากฐินถวายแด่คณะสงฆ์เพื่อทำพิธีกรานกฐิน โดยในปีนี้พระผู้รับผ้ากฐินคือพระอาจารย์พันนิตินิติพันโท เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายออเรกอน จากนั้นทุกท่านได้รับมอบของที่ระลึกพร้อมทั้งถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันเพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้
ค่ะกราบอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะทางศูนย์สาขาต่างประเทศค่ะที่ได้จัดกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องส่งภาพต่างๆมาให้เราได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันทั่วโลกด้วยนะคะมาถึงข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะสำหรับศูนย์สาขาจังหวัดต่างๆที่จะจัดพิธีทอดกฐินสามัคคีนะคะในวันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายนมีดังนี้ค่ะ ศูนย์อบรมสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการวัดหนองไผ่ล้อมจังหวัดปราจีนบุรี วัดหนองกินเพนจังหวัดอุบลราชธานีวัดแม่ลายจังหวัดเชียงใหม่ ธรรมอุทยานแก้วกลางดอยจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์อบรมเยาวชน อุ้มผางจังหวัดตาก ศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงราย จังหวัดเชียงราย
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงพระพุทธศาสนาและกัลยาณมิตรที่เรานำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารงานบุญย้อนหลังได้ที่ www.facebook.com/tvdmcnews และก็สามารถส่งข่าวสารกิจกรรมงานบุญมาได้ที่ tvdmcnews@gmail.com ค่ะ วันนี้ดิฉันภัทรพรศิลปาจารย์
และดิฉันสุชัชยาจิรากรณิตพร้อมด้วยทีมข่าว DMC News ลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านและอนุโมทนาสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ